หัว
ขา สวัสดีค่ะอานะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มากิน ขนมจีนกับน้องเอมิลี่นะคะซาวข้าวปุ้นค่ะ มาเด้อมาเด้อ กินซาวข้าวปุ้นนำกันค่ะ วันนี้บ่มีผักหลายเนาะค่ะบ่ได้ไปร้านไทย ขออนุญาตใส่มือนะคะเด้อ กินขนมเส้นกิน ขนมเส้นกับตำบักหุ่งเนี่ย ถ้าบ่กินมือมันก็บ่แซ่บหรอกค่ะ
You have photo.
หืม อร่อยไหมหนู อร่อยไหมคะ
น้ำน้ำน้ำ
แซ่บบ่เจอหน่อย
น้ำน้ำน้ำ
ของน้องบ่ได้ใส่หยังหลายค่ะ ใส่แค่น้ำปลาแดก กับน้ำปลา เนาะค่ะเนาะ น้ำปลาแดกก็เป็นน้ำปลาแดกแบบ ขวดไอ้สำเร็จปรุงสำเร็จรูปมานะคะ แม่ไม่ได้ใส่พริกให้หนูนะคะ ของหนูไม่เผ็ดค่ะลูกของแม่เผ็ด
อ่ะฮะ
คันเสียงดังก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะเด้อ คันมีเสียงดังรบกวนก็เลย อ๋อ ทำไมหนูย้ายแม่หนีแม่งั้นลูก
งานช่วย
Må ikke få nogen. Så kan du flytte her? อุ้ย เบิ่งติราคาให้แม่กินซำนี้ว่าซั่น Kan må ikke få mere salat?
Okay.
Kan du flytte her? หนูย้ายมานี่เลยลูก ย้ายมา อีหล่า อีหล่าคือขี้จีกับแม่เถอะลูก
Just not come.
มีเยอะแยะเลยลูก เหลือเยอะแยะเลยเนาะ แม่ขอหน่อยค่ะ โมโมอีโฟเมีย
Yeah.
ขอบคุณค่ะ Kan du flytte her, Emily? Så må kan tage. Kom nu, skat. Kom nu. เก่งมากค่ะลูกเก่งมาก ขอเขานะคะ ขอให้เขาย้ายมาให้ย้ายให้กลับมาอยู่หม่องเก่าคือ เอ้า ทำไมย้ายหนีอีกแล้วลูก Kan man ikke spise mere? Hæ?
Yeah.
Så kan du ikke bare flytte her, så må kan selv tage det? ขอบคุณค่ะ เอาให้เจละหน่อยเอาว่าสั่น แม่ขอ ไอ้กวกหน่อยลูก ขอแตงหน่อยนะคะขอบคุณค่ะ
Ready?
เม็ดมัน เม็ดถั่วฝักยาวไหมลูก แม่ขอถั่วฝักยาวหน่อยค่ะ ไม่ใช่ค่ะอันนี้ โมโมก็ฟอเดนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ให้พอแล้ว
ค่ะ เย่ เย่ขอบคุณค่ะ
ใช่ไหม
เย่
นี่นะ
ค่ะ
โอเค ใช่ไหม
อีกเมียค่ะไม่เอาแล้วค่ะขอบคุณมากนะคะ Du må gerne tage den. Ikke for mig, på en gang, ikke også?
Altså
ไอ้กวกเนี่ยไอ้กวก
Altså den.
อะไรคะ
Altså
พอแล้วมั้งลูกพอแล้วค่ะเอมิลี่อีกเนี่ย
Ikke den der.
เอามาให้แม่ก็ได้หนูมา
Ja.
ค่ะ ไปโอเลยเลย โอเลยเลยอะไรหนู หนูร้องไม่จบอะค่ะ แม่ก็ร้องไม่ได้ หืม อุ้ยอะไร
อุ้ย
โอเลเลเซียอุ้ยอุ้ย
Yeah.
พูดอุ้ยอุ้ยเหรอทำไมถึงพูดอุ้ยอุ้ยล่ะคะอะไรติดหนู <laughs> ทำไมพูดอุ้ยอุ้ย ทำไมโอเลเลพูดอุ้ยอุ้ย โอเลเลพูดหรือหนูพูดคะ
Oh la la la, oh la la, I wonder to ha ha ha.
พอได้มั้งลูก แค่นี้ละมั้งคะ เอาลา ป้าป้า ลาพี่พี่ป้าป้านะอาเร็วๆ
โอ้ย
จังใดก็ฝาก ขอฝากเนื้อฝากตัว ไว้ณที่นี้นะเด้อค่ะเด้อช่องไว้น้องเอมิลี่พาเพลินริมเส้นนะคะ
ฉัน
ฝากน้องในเด้อค่ะเด้อน้องเพิ่งจะ2 ขวบครึ่งอะค่ะกับสิมีอหย่างที่แบบว่า ฮู้แน่บ่ฮู้แน่เนาะค่ะน้องก็สิประมาณนี้เนาะยังบ่ฮู้อีหยังมากมายบ่ฮู้ทันฮู้จักความหยังมากมายนายอีกเมียลูก คันมีอันใดขาดตกบกพร่องหรือ อันใดบ่ดี ก็สามารถติชมได้เด้อค่ะเด้อฝากไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องนำแน่เด้อค่ะ ฝากติดตามน้องเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ บ๊ายบายยังคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ